สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการหาหรมและครนโดยวิธีการหารสั้นค่ะหรมก็คือหารร่วมมากค่ะครนก็คือคูณร่วมน้อยนะคะ ตัวอย่างของเราในวันนี้ก็คือหาหรมและครนของ 12 แล้วก็ 18 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ แล้วก็ตั้งหารสั้นได้เลยนะคะ เราก็มาคิดค่ะว่าอะไรสามารถหาร 12 แล้วก็ 18 ได้ลงตัว 12 เป็นเลขคู่ 18 ก็เป็นเลขคู่ดังนั้นครูดาวลองใช้ 2 ค่ะ 2 นะคะ 2 6 12 2 9 18 ได้ 6 กับ 9 นะคะ ทีนี้อะไรที่สามารถหาร 6 แล้วก็ 9 ลงตัวคะแม่ 3 เนาะ 3 2 6 3 3 9 นะคะ ทีนี้การหาหรมนะคะ เราจะเอาตัวนี้ค่ะ 2 ตัวตรงนี้มาคูณกันนะคะหรมเลยเท่ากับ2คูณ3ค่ะ เท่ากับ 6 โอเคไหมทีนี้ครนค่ะครนเราจะเอาตรงนี้ค่ะ เป็นตัว L 2คูณ3คูณ2คูณ3เอาหมดเลยนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ2คูณ3นะคะ เท่ากับเท่าไหร่2คูณ3ได้6นะคะ2คูณ3ได้6 6คูณ6ได้36 ดังนั้นครนเลยเท่ากับ36นะคะ คิดหารสั้นครั้งเดียวนะคะ สามารถหาได้ทั้งหรมแล้วก็ครนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของคุณครูดาวด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ